ในงานวิจัยครั้งนี้เนี่ยมีข้อค้นพบที่น่าสนใจหลากหลายประเด็นเลยค่ะ ประเด็นแรกนะคะก็คือเรื่องของการสนับสนุนทางสังคม แน่นอนว่าการสนับสนุนทางสังคมที่ดีก็จะทำให้บุคคลนะคะมีการเตรียมตัวตายที่เหมาะสมนะคะแล้วก็รับมือกับความตายเวลาที่มันมาเยือนได้อย่างเหมาะสมยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ค้นพบในงานวิจัยครั้งนี้ที่เพิ่มเติมค่ะ ก็เป็นเรื่องของรูปแบบของการสนับสนุนทางสังคม เราศึกษาในสามแหล่งนะคะก็จะมีอาจารย์ ครอบครัวแล้วก็เพื่อน สิ่งที่กลุ่มตัวอย่างเล่าให้เราฟังค่ะ ก็คือเขาบอกว่าถ้าสมมติเป็นอาจารย์กับครอบครัว การสนับสนุนทางสังคมตรงนี้ค่ะ จะเป็นเรื่องของการแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันมากกว่า ในขณะที่เพื่อนซึ่งเป็นคนกลุ่มวัยเดียวกันเนี่ยเขาจะมีการเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน และมีการ support กันได้อย่างดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในบรรดาสามกลุ่มนะคะ ก็พบว่าครอบครัวยังเป็นการสนับสนุนทางสังคมที่สำคัญที่สุด เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของความใกล้ชิด แล้วก็เรื่องของลักษณะของบทบาทค่ะ ที่ครอบครัวมีบทบาทโดยตรงที่เกี่ยวข้องกับตัวกลุ่มของตัวอย่างค่ะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่น่าสนใจคือเรื่องเจตคติต่อความตายค่ะ กลุ่มตัวอย่างของเราเนี่ยมองว่าความตายก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เราก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราคงไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ สิ่งที่เขารู้สึกก็คือบางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าเออรับได้ไม่เป็นไรไม่ได้รู้สึกกลัว แต่ในขณะที่บางกลุ่มเนี่ยมองว่าเขากลัวนะคะเขากลัวความตายที่กำลังจะมาเยือนเขา แต่ความกลัวเนี่ยก็ไม่ได้กลัวว่าชีวิตหลังความตายจะเป็นยังไง แต่สิ่งที่เขากลัวค่ะคือเขากลัวว่าเอ๊ะเขาจะต้องพลัดพรากจากคนที่เขารักไหมเขาจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างที่เขาอยากทำแล้วเขายังไม่ได้ทำหรือเปล่า เขายังไม่ได้เคลียร์อะไรที่เขาค้างคาใจหรือเปล่า จะเป็นความกลัวในลักษณะนี้ค่ะ และประเด็นสุดท้ายนะคะที่น่าสนใจก็คือเรื่องของพฤติกรรมการเตรียมตัวตายค่ะ อันนี้ก็แยกออกเป็นสองกลุ่มเหมือนกันค่ะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะจะเป็นกลุ่มที่เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาค่ะเนื่องจากเขาเป็นนิสิตนักศึกษาเขาก็เลยมองว่ามันยังเป็นวัยที่อาจจะยังไม่ได้ใกล้กับความตายนักเขาก็เลยไม่ได้มีพฤติกรรมที่คิดถึงหรือว่าอยากที่จะเตรียมตัวตายนะคะ แต่ว่าบางกลุ่มค่ะดูมีความเข้าใจในเรื่องของการเตรียมตัวตายเป็นอย่างดี แล้วเขาก็แสดงออกให้เห็นว่าเขามีการเตรียมตัวตายในแง่มุมไหนยังไงบ้างนะคะ อย่างเช่น บางคนก็จะมีการเขียนความรู้สึกเขียนสิ่งที่เขาอยากจะให้คนข้างหลังเนี่ยทำหลังจากที่เขาจากโลกนี้ไปแล้ว ก็มีการเขียนบอกเล่าเตรียมเอาไว้นะคะ หรือว่ามีการบอกรหัสผ่าน account ที่สำคัญสำคัญ หรือก็มีการเรื่องของบริจาคร่างกาย บริจาคอวัยวะค่ะ ก็มีการเตรียมตัวในหลากหลายรูปแบบ ซึ่งคนที่เตรียมตัวตายเนี่ยค่ะเขาก็มองว่าถ้าเขาเตรียมตัวไว้วันนี้เขาน่าจะสบายใจเวลาที่ความตายมาเยือนเขาจริงๆค่ะ คือจริงๆแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะทุกคนทุกกลุ่มช่วงวัยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เริ่มที่จะสามารถคิดอย่างเป็นระบบได้อาจจะเป็นเด็กที่โตขึ้นหน่อยเป็นเด็กในวัยเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มที่จะคิดแล้วก็เริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้แล้วค่ะก็อย่างที่เล่าไปนะคะก็คือเราจะเห็นว่าการเตรียมตัวตายเป็นสิ่งสำคัญและถ้าเราเตรียมตัวได้ดีมันก็จะช่วยให้เรารับมือได้ดีในวันที่เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะมาเยือนนะคะก็คิดว่าการต่อยอดตรงนี้ค่ะก็คงเป็นเรื่องของการทำให้สังคมตระหนักค่ะแล้วเราก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีความสุขค่ะ ก็อย่างที่เล่าไปทั้งหมดนะคะความตายเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะการสนับสนุนทางสังคมที่ดีการมีเจตคติที่ดีต่อการตายนะคะแล้วก็รวมถึงการเตรียมตัวล่วงหน้าค่ะก็จะช่วยให้เรารับมือกับความตายได้ดียิ่งขึ้นค่ะ